สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนลมาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนลก็มีเหรียญชนิด1 บาท ที่มีความผิดปกติมาให้เพื่อนๆ FC ได้ติดตามรับชมอีกเช่นเคย แต่ก่อนที่จะไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญเหรียญนี้ เป็นเหรียญชนิด1 บาทรุ่นเก่า พระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2544 ผิดปกติอยู่ที่ตรงไหน ดูขอบฟันเฟือง ผิดปกติอยู่ที่ขอบบินนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะคิดว่ามนุษย์ทำขึ้น เหรียญลักษณะแบบนี้ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้น เกิดขึ้นในเหรียญทั่วไปไม่ว่าจะเป็น1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท เกิดขึ้นได้ทุกเหรียญทุกปีทุกพ.ศ. ทุกชนิดนะครับ ช่องสมาคม ชาแนลก็เคยพบเจอมาหลายเหรียญแต่ไม่ได้เก็บไว้ คิดว่าไม่มีราคาก็เลยไม่เก็บ แต่เหรียญนี้ตัดสินใจเก็บ เนื่องจากว่าจะมารีวิวให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมกัน ครับก็ไปเหรียญต่อไปเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2552 นะครับ ปีพ.ศ. 2552 เหรียญนี้เขาเรียกว่าชายเสื้อแหว่งนะครับ เหรียญนี้มีช่องรับซื้อ ช่องสมาคม ชาแนลขายไปแล้ว 10 เหรียญเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เหรียญต่อไปนะครับ ชนิด1 บาทพระเศียรเล็กเป็นเหรียญรุ่นเก่าของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2549 ตัวหนังสือแตก เหรียญนี้ก็มีช่องรับซื้อเหมือนกัน ช่องสมาคมชาแนลขายไปพร้อมกับเหรียญนี้ เหรียญปีพ.ศ. 2549 ตัวหนังสือแตก 15 เหรียญ แล้วก็เหรียญปีพ.ศ. 2552 ชายเสื้อแหว่ง 10 เหรียญ รวมเป็น 25 เหรียญ ที่ขายไป 25 เหรียญก็ ขายไป ในราคา 300 บาท ก็นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รู้จักกับเหรียญที่มีราคา นะครับ ขายได้จริง นะครับ ขายไปช่องไหนก็บอกไม่ได้ นะครับ แต่ขายไปจริง ได้ซื้อเขาซื้อจริง นะครับ เขาก็รับเป็นจำนวนจำกัดนะครับ เหรียญพวกนี้หายาก ไม่มีเป็นร้อย ไม่มี200นะครับ เก็บมาตั้ง 2-3 ปีได้แค่ 25 เหรียญ นะครับ ก็ขายให้ช่องที่ประกาศรับซื้อไปในราคา 25 เหรียญ 300 บาท คิดเป็นเหรียญละก็ตกไปเหรียญละ 12 บาทนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ